อ้ oh. นี่ว้าวนี่เจแล้วสบัสดีพี่น้องมดมููสุขนเนาะอา้าวมีแต่คบกันเฮิงเติบนะ <c oughs> นื่องจากว่าฝนตกเข้าไม่ได้ไปเชืเลยนะมว้นนี้เฮ้ามาอเคะอาเมงครับนะหลายคนมีผู้จ้างมงครับอา้าวจะได้เห็นมาสามคนกับสองชีวิต กแต่ละคนกนขยายกันไปแต่ละต้นแต่ละต้นนะครับไปป่ะไปไโอ้ได้ผูกกันได้ผูกโค้งมันค้ำทำอลไเออได้เปรี้เว้ยมันได้เปนสูงดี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 ไปไปทำกันเลยมันซีขคนมาหนินี่คันมีได้ใช่ขันมีมันคู่ลงก็นแล้คู่ลงหรือบิดบ่มันมันบิดไป็นยังคือเอาอะ飒มาต่ำครับทำเบาช้ามันมันจะบวมอ๋อมีการชั่นจะทือนเนาะกรงนี้ดูมาหนีิ หึหโอ้ใช่นนโอ้มึงดูอันนี้ได้ในที่สุดก็ได้แมงครับเรียบไปที่ร้อยบาทในนี่คือตัวแมงครับนะเมื่อนี้ตัวแรกแหกมานได้ตัวนึงแล้วม,มบบใชมีไหม,มน,น,นะมเม่งบอกม,มานบ่ปีนเรีย,ย,ยอา้อากาศก็เป็นเจอขนาดเลยืนนัอนี้มีฮอง,งอน Ở cát cứng nè mùi Luôn đây Chưa tập hụi lên oh. nó Ba đều sống tổ Ở dâm Nhi, nếp lòi như đây là นี่ได้ลวนี่ตัวป่สองตัวนี่ว้าวนี่กุ๊กมันจีกุ๊กนี้นี่เคาะเลยสี่ตัวโอ้ <laughs> ปลหาเคาะต่อพี่ปานนี่คือ,อได้คือตอนนี้เขาได้ได้สิบแปดตัวแล้ววันนี้พอ่อเดี๋ยวเขาจะัจน,นกับพ่อโคแล้วล่ะโอ้ มีประมาอันซาอันนี้เนาะเนาะเขามีเอาซานี่ก็ม่ได้เนาะบ่ได้แล้วมันต้องมีซากอันึงปีปกปกขุน้อยนูมาได้พนี้อฮะเห็นมันแกัด้โอ้โหมีแต่กตแมเนาะอ๋อ เฮ้ยน้องแม่น้องแม่ส่องโตเลยตัวนึงอยู่นี่ไหน,อนอเออนี่นี่นี่นนอ้ย้ามเลยแมงครับ,น,รบ,รบนี่เป็นซัดที่สวยงามเลยปีทีงามเพราะว่าตอนค่อยยังน้อยนี่ค่อยเคยเอาไปเสพติดเขา ประดับติบเขาแล้วมันงามนะมเวลาไปโคลแล้วจะมีเป็นไข่นี่กระตัไข่มันมกินแลแ้วแทบย้ำกุบกับๆุะนับนะๆนี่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 นงแนี้นี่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 น่นี่น,นี่นีนีนน่นนี่นี่ีนน,นี่ นี <Es> <an> e ่สีส <t> <half> ันสวยงามก็เป็นสีเขียวแก่นะนี่ลักษณะตัวมันนะครับเล่นอืมคนแหกครับอืมโกนี้โคกนี้ได้กี่โต้โคกนี้น้อยน้ำได้สี่โต้ แล้กน mm ี่บันตอนนี้หอกก็ได้หลายเติบแล้วนะไหมครับนะ mm hmm. นี่มันก็เป็นการหาไม่ครับอีกบันหนึง่งตะก้อนค่อยไปหาคือค่อยจับเค่อยมีฮู้จักว่าเสียอาซซ่ามาเต่ำนะคืออาซ่ามาต่ำนะม,มันเกิดการสั้นสะเทือนปุ๊บมันก็ตกลงหรือวันสิบินนี่นะเฮาเอาในช่งนั้นนะได้เทินแล้วไห เปิดบางกนเิ่มนี่เดี๋ยวเกได้นี่โอ้หนอันนี้หาต้อปีเหออนี่นี่โอ้ตัวเมย์ทำมาเลย เบื้องลู่พาโคกนี่พอตุนี่เอาตัวนี้อีกวัน,นี้ส่งต้นเลยนี่นี่นี่เลยเข้ามาเจอส่งต้นเลยนี่นี่นอันเวลาไปเลี้ยงควายนะควายกับสิกินอันนี้มามาอันนี้แหละเพราะว่าสรรพคุณมันนี่เวลาเจ็บท้องยิงท้องท้องเสียนี่กินนี้เข้าไปแหละถือว่าเศร้าได้เพราะว่ามันฟาดเด้ อันนี้เป็นหางจิ๊บเด็ดนี่เจ้ามีขอบมีอย่างโอ้ยนี่บ้านเขาเอินหางจิ๊บอันนี้นี่นี่สัญญาลงพูดได้พูดฮะไปก่อนมีเอาปลาเพื่อนดอกนี่ดอกกระเจียวนี่อันนี้คือต้นดอกกระเจียวนะโอ้เอา้าปลาไว้ปีหน้า <c oughs> เวลาได้ดอกกระเจิ๊ยมมาเฮาดมแล้วหอมๆเลยมันนึกถึงเจ็บว่าด้โอ้ยหอมสอ่เอา้าปีนี้มีกลิ่นแล้วเพราะว่าพ่อแล้วค่อยค่อยอิ่มแล้วดอกกระจิ๊ยมพอนะปีหน้าพอนะแต่วันยังอ้อยอ,อยังอ้ออยู่นะใช่เฮ้ อ้าบ้านนี้เฮาสมค坤แก้เวลาเพราะว่าเทงแล้วบ้านนี้นะแม่งขับเฮาก็ได้หลายเติบแล้วเฮาก็สิมือหายกินกินข้าวแล้วบาดนี้ยันยันยังโดนกษีมีมมโคดอกพ่อแม่งขับนี่มันมองกันโคนะปิ้งมันก็ปิ้งไรอีกแล้วป้งอะไรไรฮ่าโอยเพื่อสีฮอตนี่ ม่เด้เนาะเอาเอดที่พัก,กได้บ่เนี่เพราะาแม่งคาบนี่อยู่ห้างจากบ้านนี่ก็มีไก่นะประมาณลักเดียวจะหานั่นหมดแค่บ,บ้านนี่แหละกันยังได้ซสำนี้แล้วเดี๋ยวเอาคลองออกมากแล้วก็จีโต๊ะพี่น้องได้เบิงึงได้เวลานับได้บ่เนี่ยเพราะยานลายเดี๋ยวกลล่อนเลยลอยลายเดียานนะ <laughs> อ้าวโต๊จากโตแะละสี่สี่ 6 tổ 7 yeah. 9 10 11 12 13 14 15 16 Ừm yeah. Dạ Để bài đây hử 18 19 20 21 22 23 24 25 26 เราเทสเราแปดเราเตาสามทิเสามทิศอืมนิดจอสาที่ชามสามที่สามที่ห้าสามทิศหกสามที่เจ็ดสามทแล้วสเย้ยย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 ย เกาโอ้ยส9โอ้ย40ชิทอดเบอร์แนวโอ้ยสัิเกาตัวเบอร์แนวโอ้ยคือดังที่เห็นอ่าแม่งรับเ่าได้39โตยังงตนึงมีหอสีซบานนี้บานนี้คือห่อสบปีดปิีมันบบในปีที่ไปโคกินลินบบเนี้ยปีดปปีมันก่อนนี่ คือเขาปิดปีเรียบร้อยได้บัตรเลยปีปีอ้อนปีคโพได้บัตรเลยใช่ปีงามใช่ไหมล่ะเอาไปประดับต้นเอาไปประดับติดเข้าเนาะงามนะนี่ไปบัตรไปโคดัง กะทะเฮอร์มอกระทะห้อนก่อนพี่น้องเงินบันเนี่ยโคกิลินก่อนพ่อแม่งครับนี่มีแต่ตูม่ไข่ทั้งเมื่อใดแม่งโดยเฮ้ยแม่งโดยบ้างอัน โคไปโคมากินหอมห่วยหวยเตดังนะพี่น้องอู้มันพอจินตนาการว่าไข่มันต้องเต็มท้องนะนหอมหอม้วยเลยนะเพราะว่าตอ,อนคอน่อยังน้อยค่อยกไปเลี้ยงงูเลี้ยงควายแล้วค่อยกไปไลี้ยงเนข้าวพร้อมเนี่วันนี้คือคลิปย้อนอดีตว่าแม่ในคลิปนี้นะว้าว ได้สามสิเก้าตัวบินไปตัวนึงบินไปตัวนึงแมงสามสิบแปดแมงครับแมงนี้มันมักนอกพักนอกเดี๋ยวยัวโอ้โชคดีว่าหมอนี้มากคนถือคลองเด้เออนหนผ่านไนอังรู้ไหมได้ปะมีจะได้เนี่ยโอ้หะใค่ักนักนครไข่งโดย <laughs> ออน้องมีท่านเจอได้นี่เจออะไรใครแม่งโดยบ้านยาคือข้อปัญหานี่ไม่ล่ใช่ไมไล่แป๊บเดียวเนี่ยจะจกชัม่วมงเข้าไปนะมันชงชะม่วงไป <laughs> ไปกันลิ้นน้ำมันเองหาน <laughs> <h air> หานยังลิ้นชะมวหานยังลิ้นนะ ข้างนอาใช้เวลากันหากันหาที่แบบว่าหลายชั่วโมงมันแห้งได้หลายกว่านี้นะสามที่แปดโตเฮ้ยโอเเม่นเลยเอามาตื้มอีช่องชื่อชื่อพอดีอ้างก็ฉันละพี่น้องฝากคลิปประจำนี้คลิปนาเดี๋ยวพบกันใหม่เป็นคลิปเรื่องนั้นกะเฮอร์ที่สามพี่น้องกันเป็นคลิปแบบวิถีชีวิตพื้นบ้านเท่านี้แหละการหาอยู่กินแบบพื้นบ้านพื้นบ้าน